บัดนี้ ว่าก่อนสาธุชนทุกท่านน้องพี่ผู้มีจิตปากบัณฑิตเมธีคอยตองคล้องไว้
โอ้มาแหละวันๆแท้ล่ะเอาจานเงืด
<laughs> ซ้อมไว้สิได้ไปแหล่แพ้ปัจจัยเดือนสิมาเนี่ย
แพ้ไม่เฮ็ดหยังเอาคนที่สั่งหยังอีก
เอาได้โบสถ์แล้วก็สิเฝ้าสร้างหอระฆังสร้างประตูโค้งให้แล้วๆตามๆกันไปซั่นวะ
มาสิเฝ้ากระดอกกระเดียแท้เอา
ชีวิตคนน่ะมันบ่แน่บ่นอนสิตายวันตายพรุ่งก็บ่ฮู้เฝ้าทำบุญไว้หลายๆ
สั้นคือบ่เฝ้าสร้างเมรุไว้พร้อมรถซั่นเอา
บ่ทันจำเป็นดอกอันนั้นน่ะ
ว่าชีวิตบ่แน่บ่นอนก็หาเจ้าได้เป็นผู้ประเดิมเมรุคนแรกซั่นดอก
ปากพี่น่ะปากพี่ ถ้าแม่นสร้างอีหลีน่ะสร้างใส่เขาสิมาสร้างได้ไว้พร้อมกันหลายอันหลายอย่างปานนั้น
สิยากหยังเอาคันสิสั่งอีหลีน่ะกะทีมสร้างท้องม่วนนิตยาก่อสร้างผู้เพิ่นมาสร้างโบสถ์บ้านเฮาเด้เอาสิ้สร้างโบสถ์สร้างศาลาอาคารหอสงฆ์หอไตรมณฑปสร้างซิมกลางน้ำหอระฆังประตูโค้งหรือเมรุเผาศพสร้างเพิ่นมากด้วยประสบการณ์งานฝีมือดีมีดีไซน์และรูปแบบการสร้างสรรค์งดงามเกินคำบรรยายเป็นสร้างฝีมือทั้งทีมงานเสร็จตามเป้าหมายรับให้คำปรึกษาและออกแบบโครงสร้างที่ได้มาตรฐาน
ยากเหรอ ที่ยาก่อสร้าง โอ เวลา มนดบ ว่า มือดี สร้างสรรค์ โอ้ เป้าหมาย เอ๊ะเว้าอยู่นี่อ่าวสัดเริ่มที่สนใจแล้วล่ะจังได้อ่าวสิหารือในที่ประชุมเสนอทีมงานนิตยาก่อสร้างเอาทีมสร้างท้องมวลนี่ล่ะมาสร้างหอระฆังสร้างประตูโขงวัดบ้านเฮาน่ะเอ๊ะ
ส่วนตัว หยัง
แล้วมีเบอร์พอติดต่อเพิ่นได้บ่ล่ะกา
นี่เอาเด้ผมเขียนติดโค้งรถจักรยานผมไว้จดเอา
ใช่ล่ะ อ่านสู่อ่าวฟังแหน่อ่าวตาบ่ดี
นั่น ตาบ่ดีฮึปึกอ่านบ่ออกก็เอา
ไม่ปากดูอ่าน
ค่ะ รถนะนิตยาก่อสร้างโดยทีมสร้างทองม้วนโทร 0879462570
เดี๋ยวจดก่อน
แม่นยังอ่ะ
0879462570
นั่นละ
เอาสำนี่เหรอเด้อกล้าสันเอาเฝ้าสิออกไปวัดจะเขาก่อน
ไปสันเอาคอนเฝ้า
แสงเกี้ยวเด้อกล้า
โน้ผมแถมอยู่แล้วเอา
ไป
ครับ